ชีวิตไทยกับสายน้ำ เขื่อนกักเก็บน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำรัสเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำว่า การพัฒนาแหล่งน้ำนั้น ในหลักใหญ่ก็คือ การควบคุมน้ำให้ได้ดังประสงค์ ทั้งปริมาณและคุณภาพ กล่าวคือ เมื่อมีปริมาณน้ำมากเกินไป ก็ต้องหาทางระบายออกให้ทันการ ไม่ปล่อยให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายได้ และในขณะที่เกิดภาวะขาดแคลน ก็ต้องมีน้ำกักเก็บไว้ใช้อย่างเพียงพอ ทั้งมีคุณภาพเหมาะสมแก่การเกษตร การอุตสาหกรรม และการอุปโภคบริโภค การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่มีประสิทธิภาพวิธีหนึ่ง คือการสร้างเขื่อน เขื่อนโดยทั่วไปจะมีขนาดใหญ่ สามารถเก็บกักน้ำได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ตั้งแต่ สิบห้า ตารางกิโลเมตรขึ้นไป สามารถส่งน้ำไปใช้ในพื้นที่โครงการได้มากกว่า แปดหมื่น ไร่ เขื่อนที่มีขนาดใหญ่ระดับโลกแห่งแรกของประเทศไทย คือเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก แนวพระราชดำริในการสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ และป้องกันการเกิดอุทกภัยที่ได้ผลดีอีกแห่งหนึ่งคือ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งสามารถอำนวยประโยชน์และสร้างคุณภาพชีวิตให้เกิดแก่ประชาชนในเขตลุ่มน้ำป่าสัก และลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นอเนกอนันต์ เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก เป็นเขื่อนขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่ง ที่สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริ เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีเป้าหมายหลักสำคัญสามประการคือ ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว ด้วยน้ำพระราชฤทัยที่ทรงห่วงใยในการดำรงชีวิตของพระสกนิกร ในพื้นที่จังหวัดนครนายกที่ได้รับความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และดินเปรี้ยว เขื่อนขุนด่านปราการชล จะช่วยให้ปัญหาเหล่านี้หมดไป ความกินดีอยู่ดีจะบังเกิดขึ้น กับบรรดาประชาชนชาวนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงอย่างยั่งยืน